ทุกคนเราอยู่ที่รีสอร์ทที่ลำปางนะฮะทุกคนนี่ บรรยากาศสบายมากเรากำลังปั่นจักรยานค่ะบางคนขับรถใช่ไหมแต่เราอยากจะปั่นจักรยานดูต้นไม้สิต้นตะโกไหมทุกคนจ้ะเลี้ยวขวาไปกรุงเทพอย่างที่บอกนะเรามีสองช่องนี่อีกช่องกำลังนอนรออยู่นะจ๊ะนอนรอไปก่อนนะเธอเมื่อกี้ช่องนี้ถ่ายได้สี่สิบห้าวิมันก็ตัดไปไงทุกคนดูบรรยากาศดิ รีสอร์ทที่ลำปางเลิศมากยิ่งใหญ่มากทุกคนนี่ค่ะรีสอร์ทที่ลำปางลีลาวดีจะมีชื่อนะฮะราชาวดีจามจุรีประมาณนี้แต่เราไม่เลี้ยวขวานะ เห็นไหมฮะจะมีไก่ย่างห้าดาวแต่ไม่มี เค เอฟ ซี นี่ฮะ บรรยากาศป่ะเราจะปั่นไปตรงนี้ฮะไปชมบรรยากาศเดี๋ยวจะมืดไง ไปทุกคนเราไปดูกันว่ารอบๆจะเป็นยังไงบ้างแต่ต้องระวังรถนิดนึงนะ ยางจะแบนไหมอ่ะ อุ้ยมันรู้สึกจะแบนๆอยู่นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคนจ๋า อ๋อไม่เป็นไรค่ะไปได้อยู่ไปเบาๆแล้วกันทุกคน ตรงข้ามกับวิทยาลัยอินเตอร์เทคนิคลำปางทุกคน อ๋อมีความเป็นยางแบนนะอันนี้ต้นบอนนะฮะทุกคน นี่หาด้านหน้าของ รีสอร์ทนะฮะที่ลำปางทุกคน อ๋อเราเปลี่ยนรถเปลี่ยนคันดีกว่าฮะ รุ่นนี้ ท่าทางจะไม่รอดทุกคนจ้ะนี่ฮะบรรยากาศด้านหน้า ปางเราเปลี่ยนคันดีกว่า ทุกคนเราปั่นออกมาจากนะครับ รีสอร์ทที่ลำปางก็จะเจอสภาพแบบนี้ จะมีร้านอาหารซ้ายขวาแล้วก็จะเป็นสี่แยกนากวมถ้ามุ่งหน้าไปก็จะเข้าสถานีรถไฟได้ด้วยแต่สี่แยกนากวมตรงนี้ถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาตรงนี้ก็จะไปซุปเปอร์ไฮเวย์ไงจะไปร้านเราจะไปเซ็นทรัลพลาซ่าก็ได้ไปสนามบินก็ได้จะไปอนุสาวรีย์อ่อ เอ่อ ทิพช้างหนานเจ้าทิพช้างตรงนั้นจำได้เลยแล้วก็ตรงแยกป่าขามก็จะมีวัดนะฮะถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นของอินทราเอาเลตซามชามเซรามิกแล้วก็วัดม่อนม่อนจำศีลม่อนปู่ยักษ์สวยมากอยากให้ทุกคนไปวัดม่อนจำศีลมากจากที่โรงแรมที่นี่นะฮะ นะฮะที่รีสอร์ทนะลำปางที่ลำปางเนี่ยก็ไม่ไกลนี่พรุ่งนี้ข้าวมันไก่เรามากินเจ้านี้ไหมข้าวขาหมูเรืองฤทธิ์เนี่ยเรืองฤทธิ์โภชนาทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาไหม ถ้าจำไม่ผิดเราจะมาพรุ่งนี้นะตามตารางของเรานี่ฮะสายวัฒนธรรมหกกิโลเลยเหรอว้ายเราเดินมาก็สองกิโลในเมืองแต่ว่ามันเลี่ยงเมืองไป เลี่ยงเมืองไปอีกทางหนึ่งนะฮะถ้าเกิดสายวัฒนธรรมตรงนั้นก็จะเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรกองต้งกองต้าแล้วก็โรงแรมฮัก ฮักโฮสเทล เขาบอกว่าเข้าเมืองตั้งห้ากิโลแต่ทำไมเรามาเรารู้สึกว่าแค่สองกิโลอ่ะทุกคน พอมาจากรถไฟไงฮะทุกคนจ๋า สองกิโลฝ่าฝ่าประมาณนั้น นะครับ อันนี้วัดสามัคคาสามัคคบุญญาราม พระปางนาคปกสิบกิโลฮะทุกคนถ้าเกิดใครจะเลี้ยวขวาไปนะฮะ เหมืองถ่านลิกไนท์ที่นี่ก็มีศูนย์ฝึกลูกช้างด้วย นะครับทุกคนมีหมู่บ้านแกะสลัก แล้วก็อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนที่แบบมีไม่กี่ที่นะที่มีน้ำตกแล้วก็บ่อน้ำร้อนอยากไปมากขอบอกไม่ได้ไปมายี่สิบปีแล้วทุกคน นี่ฮะเลี้ยวซ้ายไปเชียงใหม่เลี้ยวขวาไปเชียงรายตรงไปเป็นลำปางว้ายสามจังหวัดไฮโซ สามจังหวัดสามใบเถาทุกคนนี่ฮะ ตรงไปลำปางเลี้ยวซ้ายไปเชียงใหม่นะจ๊ะ กาดม่วนใจอยู่ตรงไหนทุกคนอยากไปแล้ว อยากไปมากๆกาดม่วนใจ นี่คือถนนพหลโยธินนะฮะถนนสายหลักของประเทศสายหนึ่ง นี่ครับทุกคนตรงไป เข้าเมืองเลี้ยวขวาก็จะไป เชียงรายก็คือเส้น เอ่อ ไปบ้านป่องนักได้ว้ายดูรถสิทุกคนต้องระวังฮะ นี่นะครับเรากลับนะฮะทุกคนจ้ะเพราะว่าเราไม่ได้ไปเชียงใหม่เราก็ไม่ได้ไปเชียงราย นะฮะเรากลับย้อนทางเดิมครับทุกคนแล้วก็จริงๆจังหวัดลำปางนะสนใจมากแม่มงแม่เมาะเขาก็มีงานทุกปีในเมืองก็จัดมีถนนอ๋อทุกเสาร์อาทิตย์ก็จะมีตลาดกองต้าที่เป็นสวยมากตลาดที่สวยที่สุดเลยของประเทศก็ว่าได้เพราะว่าไม่ได้ตลาดนัดทั่วไปนะเป็นตลาดไนท์กลางคืนที่แบบสวยงามมากเส้นทางจะสวยมากเดินแล้วแบบดูรู้สึกว่าภูมิใจในความเป็นล้านนาอีกเมืองหนึ่งทุกคนว้ายดูรถมันเลี้ยวบางทีมีรถพ่วงอ่ะทุกคนจ้ะมันจะพ่วงเราไปด้วยต้องระวัง นี่คือแสดงว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่มีความเป็นสิริมงคลเห็นไหมฮะ จงรักภักดีทุกคน เนี่ยฮะ อยากให้ทุกคนมาวัดปงสนุกนะฮะ วัดศรีบุญเรือง หลายวัดเลยที่ดังๆวัดเชียงมั่นเชียงยืนด้วยไหม ไม่รู้แหละทุกคน มาทั้งทีก็ต้องศึกษาข้อมูลนิดนึงฮะ สวยงามมากครับทุกคน ไม่ไกลจากโรงแรมรีสอร์ทที่ลำปางนี่คือสี่แยกนากวมทุกคนจ๋า นะฮะ เลี้ยวซ้ายไปลำปางทุกคนไปนี้ก็สนามบินแล้วก็อย่างที่บอกนะไปบ้านป่องนักค่ายสุรศักดิ์ แต่ตรงนั้นจะเลี้ยวเข้าพหลโยธินอีกทางหนึ่งที่เป็นช่องแปดเก่าอะฮะทุกคน นี่ฮะพระอาทิตย์ตกดินแล้วทุกคนเดี๋ยวเรากลับเข้าที่พักกัน แล้วก็เตรียมตัวไลฟ์สดว่าเราอยู่ที่รีสอร์ท ที่ลำปางนะครับ ใครอยากไปพระธาตุลำปางหลวงเจดีย์หัวกลับใช่ไหมใครอยากไปวัดเจดีย์ซาวยี่สิบนับให้ครบยี่สิบองค์นะฮะซาวไปว่ายี่สิบใครอยากไป วัดเอ่อพระแก้ว นะฮะพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามที่มีตำตำนานพระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่เคยมาประดิษฐานที่เมืองนี้นะฮะก่อนจะไปประดิษฐานที่เชียงใหม่นะฮะทุกคนก็ไปได้ทุกคนจ๋ารวมวัดดอยพระชานอู้ที่เที่ยวเยอะฮะ นะครับรวมไปถึงน้ำเอ่อเขื่อนกิ่วลมทุกคนบางคนอาจจะลืมไปแล้วว่าที่นี่มีเขื่อนกิ่วลมจังหวัดลำปาง นะครับ นี่ฮะเรืองฤทธิ์โภชนาทุกคน พรุ่งนี้เรามาทานไหม อ่ะมีโรงแรมอินเตอร์นานาชาติด้วยทุกคนเป็นโรงเรียนอนุบาล baby ฮะเป็น nursery kindergarten นะฮะทุกคน ใกล้ๆกับ ที่พักที่รีสอร์ท รีสอร์ทที่ลำปาง นะฮะ ใครอยากจะไปเที่ยวถ้ำขุนตาลอุทยานแห่งชาติก็เลิศนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยก่อนจะไปถึงเชียงใหม่เนี่ยจะอยู่แค่ลำปางจะมีไม่มีทางรถไฟไปถึงคนก็จะเจริญมากเลยนะลำปางเนี่ยเจริญกว่าเชียงใหม่ฉะนั้นจะมีพม่งพม่ามีวัดพม่าเยอะฮะเพราะเขามาทำธุรกิจค้ามงค้าไม้ใช่ไหมเขาก็เลยสร้างวัดพม่าเยอะแยะเลยแล้วก็หลังจากที่สร้างอุโมงค์เสร็จใช่ไหมฮะทะลุไปถึงเชียงใหม่เชียงใหม่ก็เลยเจริญทุกวันนี้ฉะนั้นเชียงใหม่เองนี่ก็ถือว่าเป็น พี่แก้วน้องขวัญของจังหวัดลำปางนะจ๊ะเออต้องขอบคุณลำปาง นะฮะเป็นเมืองที่น่าอยู่มากทุกคนมาเที่ยวนะทุกคนมาเที่ยวแล้วก็ตามรอยมามากินข้าวมันไก่อร่อยอร่อยมากินข้าวขาหมูอร่อยอร่อยข้าวซอยชื่อบ้านข้าวซอยทุกคนตรงทางไป บ้านป่องนักบ้านป่องนักเนี่ยมีหน้าต่างเยอะป่องก็คือหน้าต่างคำว่านักก็คือมีมากมายนักหนาอะไรประมาณอย่างนี้ฮะก็จะเป็นแบบมีหน้าต่างระบายอากาศเป็นแบบสไตล์ของเอ่อเรือนปั้นหยาเป็นเหมือนพระที่นั่งวิมานเมฆอะสวยทุกคนมีห้องบรรทมห้องสงฆ์ห้องรับประทานเสวยพระกยาหารก็เลยมาถ่ายละครแบบจากจากเอ่อละครเก่าๆสมัยคลาสสิกอะไรประมาณนี้เรื่องที่บอกอะฮะคุณชายจุฑาเทพ หนึ่งในซวงเลยนะฮะ เนี่ยสะพานลอยที่จำไว้เลยทุกคนข้ามมาก็จะถึง นะฮะรีสอร์ทที่ลำปางเห็นไหมฮะเหลืองๆ เราถึงแล้วทุกคนไปพักผ่อนเดี๋ยวลงทางนี้ก็ขึ้นห้องเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวไปทุกคนจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ